รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาสร้างเตาเผาแบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นที่เราต้องมีนะครับ ก็ต้องมี hopper นะ แล้วก็กล่องแล้วก็เตานะครับ ก็อุปกรณ์การเผา โอเค ตอนแรกเราก็ต้องวาง กล่องก่อนนะครับ แบบนี้เลยครับวางแบบนี้เลย แล้วก็กดย่อนะครับแล้วก็วาง hopper ตรงนี้ ก็วางเตาเผาตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง hopper แบบนี้นะครับ เอาให้ แบบนี้มันหันลงไปนี่นะครับ ไอ้กล่องก็เหมือนกันครับ ให้มันหันเข้าไปนี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยววาง ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค วางดิน ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กระโดดกดลอยเข้าไป นี่นะครับ แบบนู้นนะครับ แล้วก็วาง กล่องเข้าไปนะแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ทุบเอาด้วยครับ โอเค ก็วาง เข้าไปอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มากดย่อนะครับแล้วก็กด วางลงไปแบบนี้ แบบนี้นะครับ อันนี้เราจะเป็นเชื้อเพลิงนะเป็นถ่าน นี่ก็จะเป็นแบบที่เราเผาแล้วนะครับแต่เราเอาเนื้อมากัน เอาเนื้อนี่แล้วกัน ก็วางลงไปนะครับ กดเข้าไป กด โอเคนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ กดตัวนี้เข้าไป ทีนี้เตาเผาเราก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเตาเผาอัตโนมัตินะครับ มันก็จะเข้ามาในกล่องนี้ รอสักครู่นะนี่น่าจะกำลังเผาอยู่ โอเค มันก็มากล่องนี้นะครับ ไปเอากล่องนี้วาง กดผิดอีก โอเค แล้วก็วางตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็วางที่เดิม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับถ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ